คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับงวดนี้จัดเน้นๆเหมือนเดิม พลาดไม่พลาดไม่รู้เอาตามสูตร สูตรไหนมาก็จัดสูตรไหนไม่มาก็ดับ <laughs> ว่ากันไป ศูนย์งวดก่อนดับก็ <laughs> มาเต็มๆเลย อ่างวดนี้นะครับล่าง ล่างแอดที่ชนแล้วก็ไม่ติดสูตรดับก็จะมี สิบล่างจะมีหก มีสาม ที่ไม่ติดสูตรดับหก หกชนสองสูตรไม่ติด แต่สี่แต่ห้ามันติดสูตรดับ ชนถึงสี่สูตรแต่ติดสูตรไม่น่ามาก็เหลือจะมีหกมีสามสิบล่างนะครับหน่วย หน่วยแอดจะมี เลขสองติดถึงห้าสูตรแต่มันติดสูตรดับเลขสองติดถึงห้าสูตร เลขสี่ก็ติดสี่สูตรแต่ติดสูตรไม่น่ามา ก็เหลือสามเจ็ดศูนย์หนึ่ง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งที่เน้นๆจริงคือเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์นะครับแอดให้ แอดให้หนักหกเจ็ดหกศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์ งวดนี้ก็อัดดู สี่ สี่ตัวเนี่ย ก็ไม่มาก็มาไม่รู้อะงวดก่อนแอดก็ตัดศูนย์ออกแปดศูนย์เต็มๆเลยโอ้ยเสียดาย <laughs> ก็แนวทางครับทุกอย่างก็คือแนวทาง เดี๋ยวชุด ชุดสรุปเดี๋ยวแอดลงให้ชุดส่งเข้าประกวดเสร็จละ อ่าก็ ครับผมทุกอย่างคือแนวทางเนาะ ใครที่จะเข้ากลุ่มครับกรุณาอ่านกฎด้วยนะครับอ่าอ่านกฎก่อนเข้าไปแอด ลบไปตั้งหลายคนแล้วมันไปอยู่ในกลุ่มเป็นร้อยอย่างเงี้ยแต่ไม่ทำตามกฎแอดก็ต้องลบออก โอเคนะครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันครับผมขอให้โชคดี โอเคครับผม